คุณผู้ชมคะเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่าอุทัยเป็นเมืองวิไลแม้นใครได้ไปดั่งมีมนต์ขลังโอ้โห
อือหือเพราะพริ้งทีเดียวนะ
ใช่ถ้าพูดถึงจังหวัดอุทัยธานีพี่เวชจะนึกถึงประเพณีอะไรคะ
ตักบาตรเทโวเลยครับ
ดังมากเป็นประเพณีที่นะคะมีขึ้นทุกปีแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งประเพณีนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะได้มีโอกาสนะคะเห็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลหลายอย่างอย่างเช่นการนำงาช้างมาจัดเป็นโต๊ะหมู่บูชาเพื่อที่จะให้เรานั้นได้มีโอกาสบูชานะคะแล้วก็เป็นการรำลึกถึงบุญคุณของช้างที่มีต่อชาวอุทัยธานีด้วยนะคะงานนี้ที่จะมีขึ้นจะมีอะไรบ้างเช้านี้ได้รับเกียรตินะคะจากคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีมาพูดคุยกับเราในรายการด้วยนะคะ
ครับท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านนายกนะคะโอ้โห
ครับเชิญเลยครับ
พบกันทุกปีปีนี้สวยขึ้นกว่าเดิมด้วย
นี่นะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ท่านนายกครับเวลาพูดถึงจังหวัดอุทัยธานีต้องเรียนถามมีคนก็บอกว่าประเพณีตักบาตรเทโวต้องที่จังหวัดนี้ทำไมถึงได้มีความแตกต่างและโดดเด่นกว่าที่อื่นนะครับท่าน
อืม เพราะว่าจังหวัดอุทัยธานีของเราเนี่ยเป็นเมืองที่คล้ายกับสังกะนครนะคะ
อืม
เมืองที่พระพุทธเจ้าโปรดพุทธมารดาค่ะของเราเนี่ยจะมีภาพรวมที่ใกล้เคียงมากที่สุดเลยนะคะ
ครับ
อืมอันนี้เป็นเสน่ห์มนต์ขลังของที่ว่าทำไมอุทัยธานีถึงมีประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งโด่งดังมากค่ะ
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีความแตกต่างเรามีความโดดเด่นเนี่ยธรรมเนียมในแต่ละปีที่เราจัดงานขึ้นมาเป็นยังไงบ้างท่าน
อืม
คือธรรมเนียมการตักบาตรเนี่ยเรามีธรรมเนียมอยู่แล้วทุกปีที่เราจะต้องทำอย่างนั้นนะคะแต่ไฮไลท์ต่างๆในการที่เราจะเสริมเข้ามาเนี่ยในงานหลักเนี่ยมันก็มีแตกต่างกันไปแต่ละปีค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
อืมค่ะอย่างปีนี้ค่ะการจัดงานจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
คือปีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือค่ำคืนก็จะมีแสงแสงสีเสียงนะคะอย่างที่น้องเห็นอยู่นี่นะคะก็คือวันที่แปด
ค่ะ โอ
ครับ
นะคะ
้
วันที่แปดเนี่ยจะเป็นวันที่พี่น้องเราเนี่ยเหมือนกับเตรียมตัวเพื่อจะตักบาตรในวันที่เก้าที่เป็นวันออกพรรษา
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะก็มีการที่พี่น้องเราเนี่ย เมื่อก่อนนี้จะเป็นชาวบ้านใช่ไหมก็จะรวมกันทำอาหารทำนู่นทำนี่มารวมกันเราก็เลยประยุกต์ประเพณีว่าเราน่าจะมีการแสดง
อืม
แสงสีเสียงในจังหวัดอุทัยธานีเรา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการทานสำรับข้าวหวานอย่างนี้เป็นการ
อ๋อ
รวบรวมพี่น้องซึ่งมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดจะได้มาพบปะสังสรรค์กันค่ะ
คือเวลาพอเขาทำอาหารเนี่ยเขาจะต้อง
อืม
ครับ
อาศัยหลายคนช่วยกันเป็นการสร้างเป็นกุศโลบายสร้างความรักความสามัคคีให้ได้มาเจอกันพี่น้องซึ่งอาหารเนี่ยก็จะเป็นอาหารเฉพาะของอุทัยธานีนะอยากจะให้ท่านนายกได้แนะนำนะคะเพราะบางอย่างเนี่ยที่เองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าถ้าพูดถึงปลา
นี่เลย
ต้องปลาแรดอุทัยธานีค่ะ
ปลาแรด นี่คือปลาแรดอุทัยธานี
เป็นเอกลักษณ์เลยนะเราได้ยินอยู่เป็นประจำ
เป็นเอกลักษณ์เพราะว่า ของเราจากแม่น้ำสแกกังนะคะเป็นน้ำที่ไหลเวียนอยู่ตลอดแล้วก็จะได้รับความสะอาดมากค่ะ
ครับ ครับ
อร่อยที่สุดเลยนะคะปลาแรดอุทัยธานีหอมหวานค่ะ
ใช่ไหมคะ
ดูหน้าตาก็พอเดาได้นะ
อ่านะคะอย่างของคาวยังมีอีกอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้แกงขี้เหล็กนะคะ
แกงขี้เหล็ก
ครับ
ค่ะแล้วก็ผัดหมี่โบราณซึ่งเดี๋ยวนี้จะหาทานยากแล้วนะคะ
อืมนี่คือผัดหมี่โบราณนี่ก็เป็น
อื ม แล้วก็ไก่คั่วเค็มสมุนไพรค่ะ
ครับ
โอ้โห
อืม
นะคะขนมขนมนี่อันนี้เป็นค่ะ
อ่าข้าวต้มมัดค่ะ
ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดนี่จะ
แล้วก็ข้าวต้มลูกโยน
ข้าวต้มลูกโยนนี่คือในวันที่มีมีงานเลยอันนี้คือในประเพณีเลยใช่ไหมคะที่เราจะเห็นว่าเอามาเอามาเอ่อ
ค่ะใช่ค่ะ
ร่วมตักบาตรแล้วก็ค่ะนี่ก็
ตักบาตรแล้วก็ใส่ในบาตร
ครับ
คือข้าวต้มลูกโยน
ค่ะ
อันนี้คือกายศาสตร์
คือกายศาสตร์กายศาสตร์ของอุทัยธานีอร่อยมากนะคะเพราะว่าอุทัยธานีของเราเนี่ยจะกวนกายศาสตร์ แทบจะแบบบ่อยมากค่ะคือเราจะทำแค่เฉพาะทานนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เฉพาะมีขายแค่เล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ทำเก็บเอาไว้จน ไม่น่าทานของอุทัยธานีเราจะทำแค่
ครับ
ขายไปเพียงแต่แค่ชั่วระยะหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
ครับปีนี้เวลาพูดถึงการจัดงานนะครับทราบว่าจะมีการจัดงานวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้านะครับลำดับของตัวงานรวมถึงไฮไลท์ของงานในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากที่เราพี่น้องนะคะที่อย่างที่บอกนะคะว่ามาทานขันโตกแล้วก็ชมแสงสีเสียงแล้วนะคะแสงสีเสียงของเราเนี่ยไม่ซ้ำกันทุกปีเรามีไฮไลท์นะคะ
ค่ะ
โดยการที่ว่าเทศจาก ผู้ช่วยท่านเจ้าคุณ
ครับ
นะคะพระปัญญาวชิรา
อืม
ครับ
ภรณ์นะคะซึ่งท่านมาเทศในการที่จะประกอบแสงสีเสียงในการที่จะมีไฮไลท์แล้วก็มี Got Talent
อ๋
นะคะ
โอ้ครับ
อ
เพื่อว่าจะให้พี่น้องเนี่ยเวลาชมพุทธตำนานของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะได้ไม่เบื่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
อันนึงที่ฉันชอบมากคือขบวนแห่พุทธประวัติ
ค่ะแล้วอันนี้คงจะต้องเป็นช่วงเช้านะคะ
ค่ะ
โอ้ครับ
คือช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยนะคะโดยนำโดยพระพุทธรูปเป็นพราหมณ์นะคะนำพระพุทธรูปลงมาแล้วก็พระห้าร้อยรูปนะคะลงจาก บันไดเขาสแกกังจะเป็นทิวแถวที่สวยงามมากแล้วก็ จะแตกออกมาเป็นแปดสายแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนได้ตักบาตร
ครับ
โอ้
ในวัดสังกัดรัตนคีรีค่ะ
ครับ
ค่ะด้านหลัง
แล้วก็เสร็จจาก
ค่ะค่ะ
ตักบาตรนะคะพอตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็มาเชิญชม
นี่เลย
โต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้างค่ะซึ่งเป็นงานไฮไลท์แล้วก็แห่งเดียวในโลกนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งพี่น้องของเราแต่ละบ้านนะคะอันนี้เราไม่ได้ไปโชว์แต่แต่รวมกันไม่ใช่นะคะเราจะเป็นเส้นทาง
อืม
เส้นทางก็คือพี่น้องประชาชนในเทศบาลเมืองอุทัยธานีบ้านใดที่มีก็จะเอามาตั้ง
ครับ
อ๋อเขาจะตั้งเป็นในหน้าบ้านเขา
อืม
ในหน้าบ้านของแต่ละคนค่ะ
เลยใช่ไหมคะ แล้วก็คือเวลาที่ขบวนแห่ผ่านไปเนี่ยเราก็จะได้เห็น
ก็ทำการสักการะค่ะ
สักการะนะคะ
สักการะค่ะ
คือเหมือนชาวอุทัยธานีเนี่ยพร้อมใจกันที่จะได้นำมานำมาเพื่อเป็นการรำลึกถึงบุญคุณของช้างที่มีต่อชาวอุทัย
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อ ที่ไหนที่มีการสักการะที่ดีใช่ไหมคะเอ่อชาวอุทัยเราก็คิดว่าพระพุทธเจ้าก็ต้องเสด็จลงมาอยู่แล้ว อื
อ๋อครับครับ
อ๋อ
ม
เรียนถามได้ไหมเวลาเราเห็นงาช้างบอกว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวอุทัยธานี
ค่ะใช่
มีที่มาไหมครับทำไมเราต้องมีการประดับด้วยงาช้างนะครับ
เมื่อก่อนนี้อุทัยธานีของเราเนี่ย เป็นเป็นเมืองปางช้าง
ครับโอ้
นะคะแล้วก็มีการลากไม้คราวนี้ก็คือคนรุ่นเก่ารุ่นโบราณในเมื่อพอช้างเสียชีวิตแล้วท่านก็เก็บงาเอาไว้
ครับ โอ้
ก็คือการเก็บงาไว้เฉยๆนะคะโดยที่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็มียุคสมัยหนึ่งก็คือ ตอนนั้นท่านสสชดาไทยเศรษฐ์ท่านเป็นนายกนะคะท่านก็เลยมีความคิดว่าน่าจะมีการเอามาให้กับชนรุ่นหลังได้ดู
ครับ อืม
ว่าอันนี้คืองาช้างที่เราเป็นเก็บไว้แล้วเราลงทะเบียนไว้แล้วตลอดค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวจะมีชื่อเจ้าของมีชื่ออะไรลงทะเบียน
ค่ะแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้ตลอดอันนี้เป็นงาช้างเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะไม่ใช่ของใหม่นะคะ
ครับ
โอ้
ครับอ๋อเห็นมีเขียนเอาไว้ด้วยว่าเป็นของท่านใด
ค่ะนะ
ค่ะ
นะครับ
คะอ่ะมาฝั่งนี้ท่านนายกค่ะยังมีอันนี้ก็เป็น
มีไฮไลท์อื่นๆอีกด้วยครับ ส้มโอ
ของดีเมืองอุทัยนะคะ ค่ะนะคะอันนี้ขวดนี้คืออะไรคะ
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้เขาสแกกังค่ะ
หน่อไม้เขาสแกกรังของฝากจากอุทัยธานีนะคะมันพิเศษจากที่อื่นยังไงคะ
อ๋อครับสแกกรัง
โอ้โหหอมหวานกรอบมากเลยนะคะ
ครับ
โอ้โหนี่เลยเป็นหน่อไม้จากต้นไผ่รวกที่ขึ้นบนเขาสแกกรังรสหวานกรอบอร่อยเหมาะเป็นของฝาก
หลายคนดูแล้วว่าเอ๊ะเขาบรรจุเข้าไปในขวดได้ยังไงด้วย <laughs> เป็นศิลปะด้วยนะฮะ
อื ม
ค่ะมีขนมอันนึงอ่ะพี่วิทย์พี่วิทย์เคยเห็นไหมเอ่ยนี่ขนมอันนี้คืออะไรคะ
ขนมดอกดินค่ะ
ดอกดินดอกดิน
เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยได้เห็นนะฮะนี่คงเป็นครั้งแรกๆนะครับ
คือเป็นอดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งขึ้นอยู่อยู่อยู่ในที่ลุ่มนะคะอาจจะเป็นไม่ไม่เชิงป่ามากนะคะแต่ก็ต้องอยู่ในที่ลุ่มนะคะแล้วก็มีป่าบ้างอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ก็จะต้องไปเก็บไปเก็บมันขึ้นจากในดินนะคะแล้วก็มาล้างแล้วถึงจะมาทำเป็นขนมได้
อ๋อจึงเรียกว่าขนมดอกดินนะคะก็เป็นส่วนประกอบของเรียกว่าเป็นพืชท้องถิ่นนะมีที่อุทัยที่เดียวไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ไม่ทราบเหมือนกันเลยตอนนี้เพราะว่าถ้าเกิดที่เห็นก็ต้องเห็นที่อุทัยนะคะ
อืม เห็นที่
ครับ
อ่า
อุทัยนะคะ แล้วก็มีส้มโอมีข้าวต้มมัดมีขนมลูกโยนนะคะ
ส้มโอ นะครับส้มโอนี่เห็นบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของทางจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะส้มโอของเราอร่อยมากเลยนะคะ
ครับ
เออ
รสชาติดีมากเลยค่ะ
นี่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอยากจะไปร่วมงานเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เคยไปอุทัยธานีบ่อยครั้งสักเท่าไหร่นะครับอยากให้ท่านนายกพูดถึงเส้นทางในการที่จะเดินทางไปถึงนะครับ
ก็อุทัยธานีออกจากกรุงเทพนะคะประมาณสองร้อยกิโลไม่ไกลเลยนะคะเราตอนนี้เรามีป้ายบอกตลอดทางแล้วนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ก่อนพอถึงชัยนาทก็จะเป็นอุทัยธานีก่อนถึงนครสวรรค์ใช่ไหมคะก็จะมีแยกซ้ายเข้าไปสิบหกกิโลก็จะเจอ
ครับ
ค่ะ
อุทัยธานีค่ะเมืองที่น่าอยู่แล้วก็ร่มเย็นมากเลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะนะคะแล้วก็เรื่องที่พักราคาบางท่านอาจจะอยากไปพักค่ะสถานที่พักอะไรต่างๆตอนนี้
ก็รองรับไว้เพียงพอค่ะ
รองรับไว้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะรองรับไว้อยู่แล้วบางคนจองไว้เป็นข้ามปีเลยนะ
แปด
อ่าฮะ
จองข้ามปีเลยเพราะเป็นประเพณีที่จะมีงานจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะปีนี้คือแปดเก้าตุลาคมไปถึงนอกจากจะไปเที่ยวงานนะคะมาชมประเพณีความงามแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอะไรอยากจะแนะนำไหมคะที่อุทัย
แปดแล้วเก้า อืม
ก็หลังจากที่มีวันที่เก้าเสร็จนะคะเราก็ยังมีการแข่งเรือพระราชทาน
ครับ
ของสมเด็จพระเทพค่ะก็ยังมีเที่ยวได้อีกตั้งเยอะแยะนะคะอุทัยธานีเป็นสถานที่เที่ยวที่น้องต้องทำใจหน่อยค่ะเพราะมันเป็นธรรมชาติจริงๆ
เป็นธรรมชาติ
ครับ
ถ้าเกิดจะหาความศรีวิไลคงไปอุทัยไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะหารสชาติของธรรมชาติความอ่อนหวานแล้วก็อาหารที่อร่อย
อืม ครับ
คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสต้องไปอุทัยธานีค่ะ
ใช่
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ดึงดูดให้คนไปอุทัยธานีกันด้วย
ใช่ค่ะ
ขนมปังสังขยาอีกที่อุทัยอร่อยมากเออ
อร่อยค่ะอุทัยธานีเป็นเมืองเล็กๆนะคะของเราไม่ใหญ่อาหารของเราจะต้องมีรสชาติที่อร่อย
ครับ อืม
คนทานแล้วเนี่ยต้องกลับมาทานอีกเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าขายคนใกล้ชิดก่อนจะไปขายคนไกล
ครับ โอ
เออคือส่วนใหญ่เหมือนกับว่าทำเองบอกต่อทำไปมาคนนั้นคนนี้อยากทานก็เลยต้องทำขาย
้
ใช่ค่ะ
อืมนะ
นะครับแล้วท้ายนี้นะครับอยากให้ท่านนายกนะครับกล่าวเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปร่วมงานในช่วงปีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติทุกๆคนเลยนะคะว่าท่านจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าท่านพลาดงานตักบาตรเทโวของจังหวัดอุทัยธานีจะบอกว่าท่านคงไม่ได้เป็นคนไทยแน่เลยค่ะ
อืม โอ
โอ้
นะสนใจสอบถามรายละเอียดหรือว่าไปดูรายละเอียดของงานเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
นะครับ
ค่ะเข้าไปที่มีหมายเลขโทรศัพท์อะไรที่จะสามารถดูนะคะก็อ่านลองเข้าไปดูนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีได้เพราะว่าอันนี้เป็นปฏิทินประจำปีที่จะมีให้มาเที่ยวกันได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับก็วันที่แปดแล้วก็วันที่เก้ากันยายนนี้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ เก้าตุลาคมนี้
ตุลาตุลาคมนี้นะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็คือช่วงของการออกพรรษานั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างขอบคุณมากท่าน
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
นายกครับ
ค่ะ
นะครับไปเที่ยวกันให้ได้นะครับอย่างที่ท่านได้ว่าไว้นะครับใครก็ตามที่พลาดงานนี้อย่าบอกว่าเป็นคนไทยนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปติดตามความคืบหน้าของกองทัพนักกีฬาไทยในอินชอนเกมส์นะครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดพระบารมีปกเกล้าเราไปรับฟังพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ